สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง 11 คนนะคะ ที่ชนะการแข่งขัน Chuang 2021 นะคะ และก็ต้องแสดงความเสียใจกับน้องๆที่ไม่ได้เดบิวต์ด้วยนะคะ ทุกคนคงจะรู้กันแล้วเนาะว่าใครคือคนที่ชนะบ้าง และใครที่ไม่ได้เดบิวต์บ้าง ตอนแรก BB จะมาทำคลิปเหมือนกับทุกคลิปที่ BB เคยทำนะคะ มานั่งเมาส์เรื่องหนุ่มๆว่าเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง มีโชว์อะไรบ้าง แต่ด้วยความที่ว่าเมื่อวานเราดูถ่ายทอดสด กระตุกบ้างละ ภาพตัดบ้างละ เราก็เลยไม่ได้แคปหน้าจอมาเมาส์เหมือนทุกที แล้ววันนี้ตอนเช้าเราเข้าไปดูทาง VTV นะคะ ก็อัพคลิปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ซับนะคะ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปทำย้อนหลังแบบเต็มๆ มาเมาส์กันแบบเต็มที่กว่านี้นะคะ เราจะได้ซึมซับทุกคำพูดทุกประโยคที่น้องๆอยากจะบอกเราเนาะ ไหนๆก็ stage final แล้วนะคะ เราก็อยากจะรู้ว่าน้องๆพูดอะไรบ้าง แต่ด้วยความอัดอั้นตันใจนะคะทุกคน เราอยากเมาส์กับทุกคนไง ก็เลยมาทำคลิปนี้เป็นคลิปฉลองเดบิวต์ของน้องๆก่อนนะคะ เราจะพูดความรู้สึกถึงน้องๆแต่ละคน แล้วก็เอาภาพถ่ายตอนเดินพรมแดง แล้วก็ซุ้มแต่ละบ้านมาให้ทุกคนดูนะคะ ซุ้มน้องๆแต่ละคนสวยมาก ถือเป็นการเรียกน้ำย่อยเนาะ ก็คือจะมาเมาส์เพื่อให้ตนเองโล่งนั่นแหละ ตอนนี้คืออยากหาเพื่อนเมาส์มาก และคนแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือที่1ค่ะ น้อง Liuyu นะคะ คือไม่ติดเลยทุกคน น้องมีความสามารถ น้องชาย น้องล้มอาถรรพ์ได้สำเร็จ น้องได้เดบิวต์และเป็น center ในที่สุดนะคะ เราดีใจมากอะ เวลาที่น้องอยู่ตรงกลางเรารู้สึกได้เลยว่าเหมาะสม ถึงน้องจะตัวเล็ก แต่น้องไม่เคยดูตัวเล็กเลย เพราะน้องโดดเด่น น้องหน้าตาดี น้องเต้นเก่ง คือดี สมมงนะคะ ส่วนที่2 น้อง Santa นะคะ น้อง Santa ไม่เคยหลุดออกจากที่2เลย โอ้ my god มาก จนเดบิวต์ก็ยังได้ที่2นะคะ แล้วตั้งแต่ที่น้องเข้ามาในรายการเนี้ย เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องเยอะมาก จากที่เคร่งครัดสุดๆนะคะ จน stage ที่3น้อง relax มาก จนถึงตอนนี้นะคะ น้อง Santa ก็กลายเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆคนหนึ่งเลยอะ แล้วน้องเหมาะจริงๆนะที่จะได้เดบิวต์ ความสามารถก็ไม่ต้องพูดถึงเลย เก่งสุดๆอยู่แล้วนะคะสำหรับคนนี้ ส่วนที่3น้อง Rikimaru นะคะ ในที่สุดแม่ๆก็โหวตจนน้อง Santa กับน้องริกิกลับมายังตำแหน่งที่ใกล้กันได้สำเร็จนะคะ ที่2กับที่3เหมือนเดิม แล้วเราก็ดีใจมากที่น้องได้ไปต่อด้วยกัน คงจะมีความสุขมากอะที่ได้เดบิวต์ไปด้วยกัน น้อง Rikimaru เองก็น่ารักใจเย็น ทุกๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าวงออกเพลงใหม่เนี่ย ให้น้อง Rikimaru เป็นคนออกแบบท่าเต้นได้เลย ก็คือเก่งจริงๆอะทุกคนเหมาะสมที่ได้เดบิวต์แล้วนะคะ ส่วนคนที่4ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เมนของเราน้อง Mika นั่นเองนะคะ ถึงน้องนะคะจะตกลงมาอันดับหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอก ให้น้อง Rikimaru กับน้อง Santa เขาได้อันดับใกล้ๆกันไปเถอะ แค่น้อง Mika ได้เดบิวต์แล้วก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ น้อง Mika เป็นคนที่เสียงดีมาก หลับตาฟังแล้วก็รู้เลยว่าเป็นเสียงของน้องเสียงมีเอกลักษณ์มาก ในวงควรจะมีเสียงแบบนี้สักหนึ่งคนนะ เพราะเท่าที่เราสังเกตเมนร้องที่เหลือในวงนะคะ ก็จะค่อนข้างเก่งเรื่องเสียงสูงกันนะเนาะ น้อง Mika คือเสียงหลบสุดยอดเหมาะสมแล้วค่ะที่ได้เดบิวต์ ส่วนคนที่ 5 นะคะ ก็คือน้อง nine ของพวกเรานั่นเองนะคะ กรี๊ดบ้านแตกเลยทุกคน เอาจริงๆนะ เพราะเราอ่ะกลัวน้องหลุดมาก เรารู้สึกเลยว่าน้อง nine อ่ะมาแรงแซงทางโค้งมาก ตอนช่วงแรกๆเราคิดว่าน้อง nine ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ แต่พอมาหลังๆอ่ะแบบโอ้โห สุดยอด ได้โหวตสูงสุด 2 ครั้งติด แล้วคะแนนขึ้นแบบน่ากลัวมากทุกคน แล้วสุดท้ายน้องก็ได้เดย์อ่ะ คือน้ำตาจะไหลดีใจมากๆทุกคน แล้วน้องก็เป็นที่รักของทุกคนด้วยนะ เหมาะสมแล้วกับตำแหน่งนี้ค่ะ ส่วนคนที่ 6 น้องหลินโม่นะคะ น้องคือความสดใสของวงอ่ะ เรารู้สึกแบบนั้นเลย น้องตลกแล้วก็มีความสามารถ เอาจริงๆนะ น้องหลินโม่คือสีสันของวง น้องอาจจะดูเหมือนคนที่เล่นไปซะทุกอย่าง แต่พอเป็นการเป็นงานน้องก็ตั้งใจนะ การมีน้องอยู่ในวงอ่ะ เวลาไปถ่ายรายการวาไรตี้อ่ะคือฮาแน่นอน รอดูเลยค่ะทุกคน วง INTO1 อาจจะเป็นตำนานในรายการวาไรตี้โชว์นะคะ ส่วนคนที่ 7 นะคะ น้อง Boyuan เราดีใจมากที่คุณอาได้เดบิวต์สักทีนะคะ เวลาเรามองหน้าน้อง Boyuan เมื่อไหร่อ่ะ เรามักจะเห็นคำว่าพยายามอยู่บนหน้าน้องตลอดเลย แล้วความพยายามอ่ะไม่เคยทำร้ายใครทุกคน พยายามไปเหอะ สักวันจะเป็นวันของเรา และในวันนี้ก็ถึงวันของน้อง Boyuan แล้วนะคะ ความพยายาม 6 ปีไม่สูญเปล่า เราดีใจมากจริงๆที่น้องได้เดย์นะคะ ส่วนคนที่ 8 น้อง Zhangjiayuan นะคะ ถึงน้องจะไม่ได้อันดับ 7 อย่างที่คาดหวังไว้ แต่ก็ดีแล้วเนาะที่ได้เดบิวต์ น้องมีทุกอย่างครบเครื่องเหมือนกันน่ะ หน้าตาดีมีความสามารถมีการพัฒนา และก็ยังตลกอีกนะคะ น้องก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สร้างสีสันให้กับวงจริงๆนะ เราดีใจที่น้องได้ แต่เราก็คิดว่าน้องคงไม่หลุดตำแหน่งเดบิวต์ตั้งแต่แรกแล้วอะ ด้วยความแฟนคลับ ด้วยความนิยมอะไรแบบนี้ น้องมีคนชอบเยอะจริงๆนะคะ ส่วนคนที่ 9 นะคะ น้อง Patrick นั่นเองนะคะ ก่อนจะประกาศ final นะคะ อันดับของน้องตกลงมาเยอะมากจนแม่ๆแทบคลั่งกันนะทุกคน เราก็ใจไม่ดีเลย แต่พอรู้ว่าน้องได้เราดีใจมาก เราแอบหวังมาตลอดว่าอยากให้เด็กไทยเดบิวต์ไปด้วยกันทั้งสองคนเลย เหมือนซันนี่กับมิมี่ตอนซีซั่นแรก และสุดท้ายก็เป็นจริงอ่ะทุกคน น้ำตาจะไหลจริงๆนะ แล้วน้อง Patrick ก็คือเป็น visual ของวงได้เลย ออร่ามาก น้องหล่อมาก รายการนี้ได้น้อง Patrick ไป น้องจะไม่ทำให้รายการผิดหวังแน่ๆ วงนี้ต้องปังนะคะ ส่วนลำดับที่ 10 นะคะ น้องเขอหยีนะคะ เมื่อมีน้องแพทก็ต้องมีพี่เคอ เมื่อมีพี่เคอก็ต้องมีน้องแพท เมื่อมี Zhoukeyu ก็ต้องมีโจจางนะคะ คือดีมากทุกคน ขึ้นเรือไม่ถูก ขึ้นทุกเรือนะคะ เราดีใจมากทุกคนที่น้องเขอหยีได้เดย์ คือเกือบแล้วเกือบแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้เดย์จะ fail มากอ่ะ เพราะน้องครบเครื่องเหมือนกัน สูงหล่อหน้าตาดี visual ของวงได้เลย หุ่นน้องดีมากอ่ะ เดย์ไปเป็นนายแบบยังได้ คือดีดีมากๆจริงๆทุกคน ดีใจมากที่น้องได้เดย์นะคะ และคนสุดท้ายอันดับที่ 11 น้อง Liuzhang นะคะ เอาจริงๆนะ เราดีใจที่น้อง Liuzhang ได้ คือไม่ติดเลยทุกคนได้มากยอมรับเลย ดีใจที่น้องได้เดย์อะเพราะน้องเป็นคนมีความสามารถ วงนี้ที่มีน้องอ่ะ คือวงแห่งความหลากหลายจริงๆนะทุกคน ก็ดูแต่ละคนสิ คือแต่ละคน คือคนละแนวคนละสไตล์มากอ่ะ วงนี้เป็นวงแห่งความหลากหลายจริงๆนะ หลากหลายทางเชื้อชาติ หลากหลายทางด้านความสามารถ หลากหลายทางด้านสไตล์ แต่สุดท้ายก็มารวมเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งก็คือวง INTO1 นะ คือมันลงตัวมากอะทุกคน เราว่า 11 คนนี้คือที่สุดนะคะ แต่ว่าในความดีใจนะคะ เราก็แอบเสียดายเหมือนใครๆหลายๆคนนะคะ ที่อยากให้น้องๆอีกหลายๆคนเข้ารอบ อย่างเช่นน้องออสการ์แก๊งสามหมีอย่างนี้ เราเองก็อยากให้น้องเข้านะ แต่ที่มันเต็มอ่ะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกยังไงดี ทั้ง 11 คนที่เข้ารอบก็เหมาะสม มันไม่ได้มีโมเมนต์ที่ว่าเอาคนนั้นออกสิ เอาคนนี้เข้าไปแทนสิ มันไม่มี feeling แบบนั้นเลยทุกคน เพราะทั้ง 11 คนเหมาะสม เพียงแต่ว่าเราเองก็เสียดายน้องๆที่เหลือเท่านั้นเอง อย่างเราอ่ะเมนเด็กไทยแล้วก็เมนน้อง Mika ใช่ปะ เด็กไทยเข้า2คนโอเคเราโล่งละ พอน้อง Mika เข้าเราก็แบบเอาแล้วเคลเล่นจะเป็นยังไงเนาะคืออันดับที่ 11อ่ะ บอกเลยว่าลุ้นมาก ลุ้นจนคิดไปต่างๆนานาว่าใครจะได้ เราอ่ะอยากให้น้องออสการ์เข้า อยากให้ได้เดย์ไปกับ Patrick กับเคอหยี แล้วเราอ่ะก็อยากให้น้องเคลเล่นได้เดย์อีก จะได้ไปอยู่กับน้อง Mika อยากให้เขาอยู่ด้วยกันน่ะ แล้วน้องอุ๋ยเหิงอีก เพราะน้องเองก็เหมาะสม แต่ลำดับไม่เคยไปถึงฝั่งฝันนะเนาะ น้องอยู่เกิงหยินอีก น้องมีเสน่ห์มาก น้องเย่เทางี้ คืออยากให้ได้อยากให้เดย์อ่ะ แต่ที่มันเต็มแล้วไง ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เอาจริงๆ ถ้าจะให้เมาส์ว่าอยากให้ใครได้ที่ 11 บ้างนะคะ คงจะครบ 25 คนนะ คือเหมาะสม ทุกคนเหมาะสมที่จะได้เดบิวต์นะคะ แต่ก็เนอะ รายการ Survivor อะ ตำแหน่งก็จำกัด เราก็ต้องยอมรับในผลที่ออกมา เราอาจจะเสียดาย ซึ่งเสียดายทุกปีนะคะ แต่เราก็ต้องก้าวผ่านความรู้สึกนี้ไปให้ได้ แล้วก็ติดตามน้องๆต่อๆไปนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะได้เดย์หรือไม่ เราก็ยังคงติดตามผลงานของน้องๆได้ เพราะฉะนั้นเราทำได้แค่อย่างเดียวก็คืออยู่เคียงข้างพวกเขานะคะ เราเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนมีด้อมเป็นของตัวเองแล้วแหละ จะเป็นเจ้าปลาดาว จะเป็นสตรอเบอรี่จัง จะเป็นกีวี ก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆของน้องๆได้นะคะ และเราเองนะคะ ก็จะติดตามน้องๆต่อไป เราอยากจะบอกทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปของเรานะคะ รวมถึงเพื่อนๆที่ Subscribe ช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับรายการช่วงและน้องๆวง INTO1 นะคะ เราจะยังคงไม่ไปไหนนะคะทุกคน เราจะไม่ move on นะคะ เราจะไล่ดูวอล์กต่างๆของน้องๆต่อ รวมถึง Werewolf ทุก EP ด้วย เราก็จะเอามาเมาส์กันนะคะ รวมถึงอัปเดตผลงานใหม่ๆของน้องๆด้วย เท่าที่เราจะสามารถอัปเดตได้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ move on เหมือนเราก็เข้ามาเมาส์กันได้ค่ะ ถึงจะมีรายการใหม่ๆเข้ามา แล้วเราได้ไปทำรายการอื่นๆ เช่น Asia Super Young เนี่ยที่มีน้องพีคเด็กไทยของเราอยู่อะไรอย่างนี้ เราก็อาจจะไปทำรายการนั้น แต่ว่าเราก็ยังจะทำคลิปรายการนี้ต่อ vlog Werewolf อะไรต่างๆนะคะ อัปเดตผลงานต่างๆ คือเราก็ยังอยู่กับน้องๆช่วงอยู่นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูภาพถ่ายของน้องๆตอนเดินพรมแดงนะคะ และก็ซุ้มต่างๆที่แฟนๆจัดให้กับน้องๆ 25 คนนะคะ ถือว่าเป็นการขอบคุณแฟนๆของน้องๆแต่ละคนเนาะ ซึ่งซุ้มก็คือความรักของแฟนๆที่ทำให้น้องๆนะคะ เหมือนกับที่พวกเราโหวตแล้วก็โดเนทให้น้องๆไปนะคะ แล้วแต่ละซุ้มสวยมากทุกคน ซุ้มแต่ละซุ้มเป็นตัวแทนความรักที่แฟนๆมีให้น้องๆจริงๆค่ะ และกลุ่มแรกที่เดินพรมแดงนะคะ น้องออสการ์ น้อง Santa น้อง Rikimaru น้องการหวังซิง น้องฮิรุโตะนะคะ น่ารักมาก แฟชั่นกันมากนะคะ แล้วแต่ละคนก็จะถือของมาด้วยคนละอย่างนะคะ เพื่อเอาไปไว้ในกล่อง กลุ่มที่2นะคะ น้อง Zhangjiayuan น้อง nine น้อง Boyuan น้องหูเย่เทา น้องหูเย่เหิง กลุ่มนี้ถือของกินทั้งนั้นเลยนะ น้อง nine ก็ถือตุ๊กตารูปเนื้อนะคะ ถอดกระดูกได้ด้วย แล้วน้อง Zhangjiayuan นะคะ ก็ถือต้นหอมมางี้ น่ารักอะและกลุ่มที่3นะคะ กลุ่มน้อง Mika น้อง Patrick น้องเขอหยี น้องชิงเทอร์ น้องหยูเกิงหยินนะคะ กลุ่มนี้น้อง Patrick ก็ถือตีศูนย์มาเลยนะคะ เป็นเจ้าชายแห่งท้องทะเลเนาะ น้อง Mika ก็ถือกล่องใส่กีวีมาเลยนะคะ น้องหยูเกิงหยินก็ถือที่มันเป็นเบ็ดตกปลามา น่ารักมากเลย กลุ่มที่4นะคะ ก็มีน้อง Liuyu น้องปายี น้องเหรินยิงเผิง น้องอามู แล้วก็น้องเคลเลนนะคะ และกลุ่มที่5นะคะ ก็มีน้องหลินโม่ น้องชินเหยา น้อง Liuzhang น้องลีลุส น้องฝูซือชาวนะคะ น้องหลินโม่ก็คือถือทุเรียนมาด้วยอ่ะ ทุกคนก็ทุเรียนใครทุเรียนใครอย่างเงี้ย แล้วนี่ก็คือซุ้มของน้องๆที่อยู่ตรงทางเข้านะคะ เป็นซุ้มเล็กๆของน้องแต่ละคนนะคะ เราจะเปิดภาพสไลด์วนไปเลยนะ และเมื่อดูซุ้มขนาดเล็กไปแล้วเนาะ เราก็จะมาดูซุ้มขนาดใหญ่กันบ้าง ซึ่งอยู่หน้างานนะคะ เป็นซุ้มของน้องๆแต่ละคนปังมาก เราชอบสุดๆไปเลย ซุ้มแรกนะคะ ซุ้มของน้อง Liuyu สวยมาก มีรูปที่น้องใส่ชุดจีนด้วยอะ แล้วเหมือนแฟนๆทำให้เป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งสีฟ้ากับฝั่งสีทองนี้คือสวยมากทุกคน ซุ้มต่อไปนะคะ เป็นซุ้มของน้อง Santa นะคะทำออกมาโทนสีส้มเหมาะกับน้องมากๆ เพราะน้องเป็นคนสดใสเนาะ แล้วก็มีรถไฟด้วย แล้วก็ทำเหมือนมีบ้านอยู่ข้างๆด้วยอะสวยดีอะ ซุ้มต่อไปนะคะ ซุ้มของน้อง Mika นะคะ สวยมากทุกคน เหมือนเป็นพระราชาในปราสาทนี้ ก็เขาคือคิงอะเนาะ สวยมากโทนสีขาวเขียวนะคะ ชอบความปราสาทกับเสามากเลยอะสวย ซุ้มต่อไปนะคะ ซุ้มของน้อง Zhangjiayuan นะคะ ออกมาโทนสีฟ้าขาว ดอกไม้สีฟ้าขาวเต็มเลย สวยมาก แล้วด้านหลังเป็นเหมือนลูกโลกเนาะ อาจจะเปรียบเทียบว่าเป็นวงกาแล็กซี่ชื่อวงของน้องนะคะ ซุ้มต่อไปนะคะ ซุ้มของน้อง Boyuan มี standee รูปน้องตอนที่ทำผมสีฟ้าด้วยอะ่ะ แล้วก็มีรูปการ์ตูนอยู่ด้วยนะคะ แล้วเป็นซุ้มสีเขียวๆเนาะ standee น้องเด่นมากเลย ซุ้มต่อไปนะคะของน้อง Liuzhang ค่ะ สีแดงมาเลยจ้า ดูร้อนแรงมาก ดอกไม้ก็เป็นสีขาวแดงนะคะ แล้วก็มีพระอาทิตย์ดวงใหญ่สีแดงนี้คือแบบชอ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 บนะคะ ซุ้มต่อไปนะคะ เป็นซุ้มของน้อง Rikimaru นะคะ เป็นโทนสีฟ้าค่ะ เหมือนมีพระจันทร์นะคะ มีลูกบอลอะไรสักอย่างอยู่ข้างใน แล้วก็มีรูปน้องอยู่ข้างในค่ะ ซุ้มต่อไปนะคะ เป็นซุ้มของน้อง Patrick ค่ะ น่ารักมาก มีเจ้าปลาดาวอยู่ด้วย โทนสีฟ้าขาวชมพูนะคะ ตะมุตะมิเหมือนกันเนาะ เราชอบตุ๊กตากับรูปวาดเจ้าปลาดาวมากๆเลยน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ ซุ้มต่อไปนะคะของน้องเคลเลนค่ะ สีเหลืองมาเลย แล้วก็มีบอลลูน มีสเก็ตบอร์ดนะคะ แอบเห็นว่ามีปราสาทอยู่ด้วยนะ ลูกชายของคิง Mika ก็คงเป็นปราสาทของเจ้าชายนะคะ น่ารักอ่ะ เหมือนเป็นเจ้าชายแสนซนงี้ ซุ้มต่อไปนะคะ ของน้อง nine ค่ะ สวยมากทุกคน เหมือนซุ้มงานแต่งงานเลยอะออกโทนม่วงขาวพาสเทล มีบันไดงี้ มีปราสาทของน้องอะเนาะ ปราสาทที่พาน้องไปถึงดวงดาวที่น้องหวัง ซึ่งก็คือการเดบิวต์นะคะ เป็นซุ้มที่มีความหมายลึกซึ้งมาก ซุ้มต่อไปนะคะ ซุ้มของน้อง Zhoukeyu ค่ะ ซุ้มนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินขาว standee น้องหล่อมาก แล้วก็มีนักบินอวกาศ แล้วก็มีรูปเหมือนภูเขาอยู่ด้านหลังนะคะ ต่อไปนะคะ ซุ้มของน้องหลินโม่ค่ะ โทนสีเหลืองขาวเหมือนร้านกาแฟเนาะ มีจุดนั่งพัก ตรงด้านขวาเป็นเหมือนมุมหนังสืออะ แล้วก็มีตู้ไปรษณีย์อยู่ด้านหน้านะคะ สวยอะสวยมากเลย ส่วนของน้องลีลุสนะคะ สีชมพูมากทุกคนหวานแหววมาก แฟนๆแกงน้องปะเนี่ยเอ็นดูไม่ไหวชมพูจัด candy สุดๆไปเลยนะคะ มีแมว มีตุ๊กตาหมี มีปราสาทสีชมพูนี่คือแบบ ดอกไม้สีชมพู สุดมากอะหวานแหววมากสำหรับซุ้มนี้นะคะ ส่วนของน้องฮิรุโตะนะคะ สวยมากทุกคนเป็นเรือทุกคน มี feel แบบ Pirates of the Caribbean นะมีเรือมีกล่องสมบัติ แล้วก็เป็นโทนสีทองดำนะคะ สวยมาก ส่วนของน้องการหวังซิงนะคะ ออกโทนฟ้าขาว ซุ้มโทนสีนี้เยอะเหมือนกันเนาะ ของน้องเน้นรูปน้องเลย รูปน้องเด่นมาก แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้สีฟ้าขาวนะคะ มีเหมือนซุ้มประตูอยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนของน้องจางซิงเทอร์นะคะ โทนชมพูขาวฟ้านะคะ สีสบายตามาก สวยมาก ยิ่งตรงที่เขาตัดเป็นคลื่นๆอ่ะ แล้วก็มีรูปโน้ตดนตรี เหมาะจะเป็นซุ้มของ vocal จริงๆนะคะ ส่วนของน้องออสการ์นะคะ มาแบบ cool ๆไม่ได้ออกมาแบบหวานๆเลยนะคะ โทนสีม่วง แล้วก็มีตุ๊กตาหมีอยู่หลายตัวเลยนะคะ ก็น้องเป็นหมีอะเนาะน่ารัก ส่วนของน้องปายีนะคะ ดูเรียบๆเนาะสีฟ้า แต่เราว่าสวยนะ ชอบรูปของน้องปายีมากอะมันดูพลิ้วๆอะทุกคน เราชอบรูปอะไรแบบนี้มากเลย ต่อไปนะคะ น้องหูหยีเหิงนะคะ โทนสีแดงส้ม แอบงงว่าคืออะไรเหมือนกันนะที่ห้อยอยู่ข้างบนอะเราคิดว่าอาจจะเป็นพริก แต่ไม่ใช่หรอกมั้ง แล้วก็มีเหมือนหม้อที่ใส่ของต่างๆอยู่ด้วยนะคะ เอาจริงๆเรานึกถึงหม้อไฟของน้องที่น้องชอบทำให้เพื่อนๆทาน หรือนี่จะเป็นหม้อไฟแล้วที่ห้อยๆอยู่จะเป็นพริกจริงๆอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ส่วนซุ้มต่อไปนะคะ คือซุ้มของน้องจางซินเหยาวนะคะ มาโทนสีเหลืองเลยนะคะ เหลืองอ่อนๆ มีรูปเกม แล้วก็มีซุ้มขายน้ำนี้คือน่ารักอะ่ะ เหมือนไปออกบูธเลยอะ่ะ ต่อไปนะคะ ซุ้มของน้องฝูซือชาวนะคะ มาโทนสีส้ม มีชาวโล่ตั้งอยู่นะคะ มีแผ่นซีดี มีกล่องดนตรี มีตัวโน้ตนะคะ เป็นซุ้มที่ดูเป็นตัวน้องมากเลยอะส่วนของน้องเหรินยินเพิงนะคะ เหมือนเอาฉากจีนมาตั้งไว้ แล้วก็มีเก้าอี้นั่ง มีชาวโล่สีขาววางอยู่นะคะ ซุ้มน้องเหมือนบ้านเนาะ feeling เหมือนเวลาเรานั่งเล่นดนตรีในบ้านอะอบอุ่นไปอีกแบบเนาะ ส่วนของน้องอยู่กังหยินนะคะ เป็นโทนฟ้าขาวนะคะ เหมือนเป็นโลกใต้น้ำ มีแมงกะพรุน มีปะการังอย่างนี้สวยมากเลยทุกคน ส่วนของน้องอามูนะคะ ก็จะมีความญี่ปุ่นญี่ปุ่น มีโคม มีแมว มีพัดนะคะ เหมือนร้านซูชิญี่ปุ่นนะทุกคน มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นนะคะ และซุ้มสุดท้ายนะคะ ก็คือซุ้มของน้องหูเย่เทาค่ะ ก็จะเป็นรูปบ้านในการ์ตูน แล้วก็มีแครอทนะคะ น่ารักมากทุกคน โทนชมพูส้มเขียวนะคะ เหมือนเป็นซุ้มการ์ตูนอะทุกคนน่ารักสุดๆเลย และสำหรับคลิปนี้นะคะ BB ก็จะจบเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราก็จะมาเมาส์กันเกี่ยวกับคลิป final ของน้องๆนะคะ ทั้ง stage ของน้องๆทั้ง 3 ทีมนะคะ ทั้งโซโล่เดี่ยวของน้องๆ ไหนจะแขกรับเชิญ แล้วก็รุ่นพี่ทั้ง2วงอีกนะคะ แล้วเรามาเมาส์กันอีกครั้งในคลิปหน้านะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอยินดีกับน้องๆทั้ง 11 คนที่ได้เดบิวต์อีกครั้งนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บีบีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย